ทุกคนวันนี้มีเรื่องจะมาบอกค่ะ คือจริงๆอ่ะมีตัวตนในความลับที่ปกปิดอยู่จริง ๆ แล้วเป้คือยมทูต <laughs> หากไม่อยากเป็นวิญญาณเร่ร่อน ก็ยอมเป็นลมไปยมโลกกับ เมื่อกี้มันโหดร้ายไปหน่อยนะทุกคน เอาใหม่เอาใหม่ คือจริง ๆ แล้วตัวตนที่ปกปิดไว้อะก็คือนาค อยากจะพบข้าหรือ หากแหวกคงคาได้เจ้าคงได้พบ งา คือเคยเป็นนาคแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เป็นเพราะว่าว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ คือตอนนี้เป็นเมียหลวง ถ้าฉันอยู่ต่ำกว่านี้นิดเดียวแล้วฉันจะตบคุณที่คว่ำไปต่อหน้าต่อตาคุณมากๆก็จะจิกหัวขึ้นมาประจานหน้าผมด้านหน้าระยางอายนะคะทุกคนจริงๆแล้วเมื่อกี้มันคือการแสดงมันโหดร้ายเกินไปนะคะ คือจริง ๆ แล้วเป้อะเป็นมีพลังพิเศษ หากเราไม่พูดออกไปคงไม่มีใครรู้ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาใหม่ค่ะทุกคนคือเมื่อกี้มันไม่มีใครรู้แม้กระทั่งตัวเองก็คือมันติดบั๊กนะทุกคนคือ อันนี้จริง ๆแล้วคือเป้อะเป็นยมบาลเมื่อใดที่เจ้าหมดอายุไขข้าจะเป็นคนตัดสินกรรมของเจ้าเอง ยมบาลกับยมทูตโอเค ทุกคนรอบนี้สุดท้ายจริง ๆ แล้วอันนี้คือความจริงจริง ๆ ที่อยากจะบอกทุกคนจริง ๆ คือว่าเป้เป็นผู้กล้า ยอมแพ้ซะไม่งั้นข้าจะใช้กำลังกับเจ้า คือเป็นคนไม่ได้ชอบใช้กำลังขนาดนั้นก็คือเมื่อกี้มันไม่ค่อยใช่ความจริงเท่าไหร่อะค่ะ รอบนี้คือ อยากจะบอกว่าเป็นมาเฟียก็มาดิครับ ใครใครเป็นยังไงเป็นยังไง เดินมามาหาได้เลยใครมีปัญหามาหาเพ่รอบนี้สุดท้ายจริงๆแล้วคือ ไม่ได้เป็นคนชอบใช้กำลังและที่ผ่านๆมานะมันไม่ใช่ อันเนี้ยจริง ๆ แล้วคือเป็นคนไร้หัวใจ เธอคิดจริงๆเหรอว่าฉันจะรักเธอจริงๆ คือว่าเมื่อกี้มันจบเศร้าไปนิดนึงนะคะ ก็มาค่ะรอบสุดท้ายจะบอกความจริงแล้วคือเป็นน้อยหนา เจี๊ยบตัดยางเราทำไม เจี๊ยบ แบบ happy ending ได้ไหมคะ คือนี่จะ10คลิปแล้วนะเนี่ย คือกี่คลิปแล้วไม่รู้แต่ว่ารอบนี้ความจริงแล้วค่ะ คือเป็นสาวน้อยเวทมนต์ <laughs>